ถือว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่น่ารักมากๆสำหรับคู่ของแมนการินและเกียวรดา และยิ่งวันนี้ที่มีน้องกราฟลูกชายสุดที่รักวัย1 ขวบมาเติมเต็มชีวิตครอบครัว ก็ยิ่งอบอุ่นและมีความสุขมากๆ แต่เพราะว่าคบหากันมายาวนานกว่า 16 ปี หนุ่มแมนเลยอยากจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ด้วยการวางแผนหย่าเมียเพื่อแต่งงานใหม่กับภรรยาคนเดิม ในวันครบรอบ 16 ปีที่รักกัน โดยเจ้าตัวโพสต์เล่าว่า นับย้อนหลังไป 16 ปี วันนี้ครบรอบการเป็นแฟนกันของสาและสี #16 ปีแห่งความแฟน แผนครบรอบแฟนปีนี้สาตั้งใจจะขอหย่า หย่าเพื่อเริ่มใหม่ หย่าเพื่อสิ่งใหม่ หย่าเพื่อสาคนใหม่ และวันครบรอบปีนี้สาจะขอสีแต่งงานอีกครั้ง เพราะตอนนั้นที่แต่งงานกันสายังใช้ชื่อเก่า สุภโรจน์อยู่ ตอนนี้สาเปลี่ยนชื่อเป็นการินแล้ว การินจะไม่ยอมให้สุภโรจน์ได้ตำแหน่งสาไป เรามาแต่งงานกันใหม่เป็นระดากับการินกันนะ ดีใจที่ความรักของเราเดินทางมา 16 ปีแล้ว เป็น 16 ปีที่มีแต่สิ่งดีๆให้กัน และเราจะเดินต่อไปอีก 16 คูณ 16 ปีข้างหน้า และหวังว่า 16 คูณ 16 ปีข้างหน้า เราก็จะยังอยู่ด้วยกัน สารักสีนะ เริ่มต้นกันมาอีกครั้ง ให้มันดีกว่า 16 ปีที่ผ่านมาเลยนะ #การินรักระดา